สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะพามาทำ ไก่แช่เหล้าจีนนะคะ หรือไก่ต้มเหล้าจีนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะผัดเครื่อง เครื่องของไก่ต้มก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ขิงก็ปริมาณตามชอบนะคะ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอมนะคะ ตามด้วยกระเทียมทุบนะคะ หนึ่งหัว เราจะผัดทั้งสองให้หอมดีนะคะ เมื่อเราผัดเขามีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าก็ใส่กะให้ท่วมตัวไก่เลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ค่ะ อ่ะไม่ต้องถึงครึ่ง อ่ะนิดหน่อย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เหล้าจีน เหล้าจีนนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เหล้าจีนเบลใช้แบบนี้นะ ลดเกลือลงมาหน่อยนึงนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กำลังพอดีนะ ชิมก่อน อืม โอเค จากนี้เราจะเอาเนื้อไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะ เบลใช้เป็นอกไก่นะคะ หรือใครจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราจะเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่เราก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะปิดฝานะคะ แล้วเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ อ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ เราจะตุ๋นเขาแบบนี้นะคะ ไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของน้ำจิ้มกันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำส่วนของน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆกับน้ำจิ้มขิงนะคะ น้ำจิ้มนี้อร่อยมากเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ พอน้ำมัน พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่อ่า เครื่องอันนี้ลงไปผัดนะคะ ก็มีรากผักชีสามอันกระเทียมหนึ่งหัวนะคะ หนึ่งถึงสองหัวได้นะคะ อ่า แล้วก็ขิงนะคะ ขิงประมาณสิบแว่นนะคะ เราจะมาปั่นให้เขา อ่า หยาบๆแบบนี้นะคะ เราจะผัดเขาให้หอมเลยค่ะ จากนี้เราจะใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดต่อให้หอมดีเลยค่ะ เราจะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยดำตำนะคะ ไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใครชอบเยอะใส่เยอะได้นะคะ เราจะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ให้พอเขามีรสเค็มๆหน่อยนะคะ แล้วนะคะ น้ำจิ้มนะคะ อ่า ใส่ซีอิ๊วขาวไปสักสองช้อนชานะคะ ตามด้วยผักชีนะคะ แค่นี้นะคะ มานะคะ เราจะมาทำส่วนของน้ำราดไก่เรานะคะ อันดับแรกนะคะ เบลก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงานะคะ สามช้อนโต๊ะ เหล้าจีนนะคะ ครึ่งอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ พริกไทยค่ะ ตามชอบ คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำราดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดในไก่ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะหั่นไก่นะคะ จัดจานแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำที่เราต้มไก่นะคะ ราดลงมาด้วยนะคะ ตามด้วย อ่า ซอสน้ำมันงานะคะ เหล้าจีนที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ ซอย อ่าลืม อันนี้นะคะที่เราทำไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่แช่เหล้าจีนนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วจัดโจ๊ะเอ้ยตัดโจ๊ะเดี๋ยว จัดโต๊ะกันนะคะ โรยพริกไทยนิดหน่อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เบลมีน้ำจิ้ม อ่า น้ำจิ้มสามรสด้วยนะคะ หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไว้กินกับไก่นะคะ